Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
แสดงความยินดีด้วยก่อนเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จดทะเบียนสมรสมาแล้ว
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เป็นไงคะความรู้สึกนะตอนนั้นก่อนเลยที่แบบได้เซ็น
<laughs> ก็เป็นอะไรที่เรายังไม่เคยทำดีอะค่ะก็ดูแบบเป็นการเริ่มต้นอะไรที่แบบจากเด็กจนโตมารู้สึกเหมือนก้าวข้ามไปอีก step หนึ่งที่ต้องแบบว่าเตรียมตัวมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นาทีนั้นมีน้ำตาบ้างไหมคะแต่ละคน
มีค่ะมันอยู่แล้วพอแบบปากกาจะหลดปุ๊บน้ำตาจะร่วงแมะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนแบบเซตไว้ทุกอย่างปุ๊บปุ๊บปั๊บแหมอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันต้องรวบแล้วทุกอย่างมันต้องรวบ
เขาหรือเราที่น้ำตาไหล
กล้องสอง ค่ะ
เขาหรือเรา
เราค่ะและแม่เรา
เออเออก็อย่างความรู้สึกเราที่มันก้าวแบบนี้ที่บอก
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีการพูดคุยยังไงบ้างหมายถึงว่าพอเซ็นแล้วมีการแบบ
คือจริงๆเหมือนแบบว่าทั้งเราและเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรเยอะทั้งคู่อะไรเงี้ยก็โอเครู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบทำเป็นพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจริงๆเลิกเราที่ดีทั้งคู่มันคือปีที่แล้วแล้วก็เลยถือเลิกนั้นน่ะเป็นจดทะเบียนไปละกันเหมือนเอาเลิกไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วงานฉลองแล้วก็ทีหลังได้
ค่ะ เปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนนางสาวไหมคะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะก็แบบรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันง่ายกับเรามากกว่าเราก็ใช้อย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวไว้แบบอนาคตไว้ค่อยว่ากัน
เนาะเราต้องไม่เปลี่ยนเออ อือฮึ นามสกุลก็คือ
ยังเดิมค่ะยังของเราเหมือนเดิมอยู่ยังไม่ได้ทำเรื่องอะไรค่ะ
ยังเดิมอยู่
แล้วจะมีเปลี่ยนไหมคะ
ยังไม่แน่ใจเลยค่ะเดี๋ยวต้องรอดูรอพาสปอร์ตหมดอายุก่อนนะ
มี
<laughs> หรือว่าจะได้ทีเดียว
อ๋อเพราะเรื่องเอกสารเนาะมันจะวุ่นวาย
ใช่รู้สึกว่าไม่ยังไม่อยากแบบยุ่งวุ่นวายเรื่องเอกสารอะไรเงี้ยค่ะให้แบบให้ความยุ่งวุ่นวายการเตรียมงานแต่งผ่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากัน
เป็นไงกับงานแต่ง
ค่ะ
ตอนนี้เตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็สถานที่พร้อมเริ่มเข้าไปคุยเรื่องการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เตรียมตัวถึงความยุ่งยากกับการเตรียมงานแต่งแค่ไหนคะ
ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยอยากแต่ง <laughs> ใช่ค่ะตอนพอจะแต่งปุ๊บตื่นเต้นแต่พออยู่ในขั้นตอนการเตรียมการอะไรเงี้ยเริ่มปวดหัวเริ่มแบบเยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออหลายคนมันเป็นอย่างนี้นะ
หลายคนจะมีแบบทะเลาะกัน
อืม
โอ้ของเราไม่
ไม่เอานู้นเอานี้อะไร
มีไหม
ของเราไม่มีเลยค่ะ
คงไม่พูด
<laughs> เพราะว่าไม่พูด
เขาไม่พูดเขาให้เราตัดสินใจอย่างเดียวเลย
เขาก็เราเวลาเรามีอะไรเราไปเสนอเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบออไปด้วยโชคดีที่คิดตรงกันเลยไม่มีอะไรให้ต้องตีกันมาก
ธีมเรามันจะใหญ่แค่ไหนคะทุ่มเงินเท่าไหร่กับงานแต่ง้ในครั้งนี้เออ
โอ ย ยังไม่รู้เลยค่ะ
เซอร์ไพรส์หมื่นล้าน
<laughs> เขาไม่ขนาดนั้นค่ะ
เขาบอกเซอร์ไพรส์หมื่นล้านเขาอลังการต้องขนาดไหน
เออ
แต่เขาแบบเขาไม่อยากได้ นั่นไงนั่นไงมา
เลย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
<laughs> ได้ค่ะ
อ่ะคลิปเรา
คิดจริง
อ่ะคลิปเรา50
ค่ะ
อ่ะ
ก็จริงๆคุยกันไว้ว่าแบบไม่อยากให้แบบแขกแบบเกิน1,000คนเพราะเราก็อยากจะให้เหมือนแบบทุกคนได้เจอกันแบบได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอรู้ไหมว่ามันไม่มีจริงนะ
คิดไว้ประมาณ ไม่มีจริงใช่ปะ
ใช่ค่ะจาก500มันจะเป็น 1,500 3,000
ตอนแรกอ่ะคุยกันไว้ว่า800แต่ก็organizer
อืม
wedding planner เขาก็งั้นเผื่อไว้1,000กลมๆเลยก็แล้วกันนะคะอะไรอย่างนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสถานที่มันจริงๆมันได้กี่คนคะ
1,200ค่ะ
ก็ไม่เกิน1,200แน่นอน
ใช่ค่ะไม่อย่าเกินเลยค่ะ เดี๋ยวดูแลไม่ทั่วถึงอยากแบบได้เจอครบๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่ชุดดีคะกับสำหรับชุดแต่งงาน
ตอนนี้ที่ดูไว้คร่าวๆก็น่าจะประมาณ5ค่ะ
อันนี้คร่าวๆนะคะทุกคน
คร่าวๆจริงจังอาจจะแบบบ้า5 พอ5
แล้วถ้าจริงจัง เออ
คือตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
พอ งานเช้าที่เป็นงานพิธีกับงานฉลองจัดแยกวันกันกลัวเหนื่อยเกินค่ะ
ค่ะ เออใช่มันจะ
เพราะว่าใช่
ห้าชุดนี่ก็คือรวบ2 วันถูกไหมหรือวัน
ค่ะ
ไม่ค่ะว่าจะเป็นงานเช้า
ใช่งานชุดงานเช้าก็งานเช้า
ไม่
<laughs> โอ้ไม่ถึง
มันก็จะมีชุดที่แบบชุดมั่นเนาะ
อะไรอย่างนั้นค่
เออชุดมั่นชุด
คือรวมๆทั้งหมดกี่ชุด
ะ ตอนนี้ที่ดูไว้แล้วก็แบบมีซื้อไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณ5ค่ะ
<laughs> ธีมอ่ะมีวางธีมไหมคะหลายๆคนบางคนแบบเป็นธีม
ค่ะของไมค์เป็น
เออ
music festival ค่ะใช่
เอาละ เออมันเป็นตัวเราเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวเราและตัวแฟนเราค่ะ
อืมเตรียมแสดงว่าต้องล็อกคิวศิลปินในดวงใจไปจอย
ฉ่ำตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ว้า
เป็นคอนเสิร์ตเลยเป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลยใช่ไหม
<laughs> ปะปะปะเป็นคอนเสิร์ตเลย ใช่ค่ะอืม ค่ะ
ได้ตามที่ดิวแล้ว
กี่วงเหรอคะตอนนี้ก็
กี่วงกี่วงในดวงใจ
ประมาณพูดแล้วอย่าตกใจนะ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ10วง
อ่ะฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องถึงจัดแยกวันเพราะว่างานเลี้ยงของไมค์จะไม่ได้เริ่มตอน6 โมงเย็นละ
<laughs>
9 โมงเช้ารันยาวไปเลย festival
ค่ะ
ข้ามคืนเลยไหมคิดว่าข้ามคืนไหม
ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าพยายามแบบจัดคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ถึงประมาณแบบไม่เกินเที่ยงคืนถ้าเป็นวงดนตรีนะคะหลังจากเที่ยงคืนก็ต้องเป็นดีเจไปก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสนุกคืนเคงทั้งคืนทั้งเลย่
ใช ไม่เน้นพิธีเยอะอะไร
คิดว่าเยอะแน่นอนหลังจากวงนี้ว้าวเลยไหมคะ
ไม่พี่
<laughs> ค่ะ
ว้าวเลยไหมคะ
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ <laughs> มีทุกแนวมีทุกแนวขอบอกมันถึงจะเป็น
ฉันก็ลุ้นไปกับเขา
music festival มันต้องแบบมีทุกแนวรวมกันอะไรเงี้ย
เราจะขึ้นไปลองสักเพลงไหมคะ
ต้องรอดูค่ะ
ต้องรอ
<laughs> มันก็ต้องมีเนอะมันก็ต้องมี
เออ
เออ
อ่ะคราวนี้ถามถึงอนาคตพอแผนแต่งงานแล้วเรามีคุยถึงเรื่องแบบ
ค่ะ
ทายาทเบบียังไง
ทายาทไหมคะ
ไม่เราอยากมีอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะเป็นแบบว่าเป็นรักเด็กอ่ะเป็นแบบอยากมีแต่งปุ๊บก็เลยกะว่าแบบเออปล่อยตามธรรมชาติเลยถ้ามาก็มาเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแบบโชะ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 อะไรเงี้ย
บ้าง
มองไว้กี่คนคะ
อาจจะสัก 2 ถึง3อะไรอย่างเงี้ยค่ะรอดูรอ
น้องไม่เหงา
แต่ไม่เอาแบบทีมฟุตบอลเหมือนคนอื่นเขา
ดู ทีมฟุตบอลไม่ไหวนะคะทีมฟุตบอลไม่ไหว
นี่ แต่เทรนแฝดเอ้ยเทรนแฝดเยอะนะ
แต่ไม่ไหวแฝดค่ะตัวเราตัวแค่นี้เองค่ะ
ไม่ไหวเนาะเราตัวเล็กเนาะ
<laughs> ตัวเราตัวแค่ไมค์เอง
อ่ะอันนี้กับงาน YouTube ยัง
ค่ะ ยังทำอยู่ค่ะช่วงหลังๆก็เริ่มมีแฟนเขามาบ้างเพราะว่าปกติเวลาเราไปทริปเนี่ยนอกจากไปกับน้องแล้วก็มีไปกับแฟนด้วย
อืม
แล้วก็เออเวลาไปกับแฟนแล้วเราไปที่สวยๆบางทีเราก็อยากเก็บบรรยากาศอะไรเงี้ย
อืม
ไหนๆก็ลงมาแล้วเขาก็บอกเขาว่าไม่ต้องเขินหรอกงั้นก็
อืม
ทำตามธรรมชาติเหมือนเราไปเที่ยวกันเองอะไรเงี้ยแค่เราจะ snap moment ไว้อะไรประมาณนั้น
แต่เขาเริ่มชิน
ก็ยังไม่ชิน
กำลังพยายามชวนเข้า
แต่ก็ชวนเข้าแต่เขาก็เออไม่ได้ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเพื่อนสนิทค่ะรุ่นพี่หันพี่นิกกี้
ฮะ
ยังไงดีแต่งงานอย่างนี้เขาจะต้องเปย์เรานะ
ต้องมาอยู่แล้วต้องมาอยู่แล้วค่ะ
แต่ต้องเปย์เราหนักนะเป็นน้องรักขนาดนี้นะเออ
แต่ต้องใส่ซองหน่อยนะคะก็นับไปรู้จักกันมาตั้งแต่อายุ17ตอนนี้หนูอายุจะ31
เออ
รู้จัก14ปีก็คูณไปหน่อยใช่ค่ะ14ปีคูณไปสัก140,000กลมๆก็น่าจะดี
เออยังไง
เขามีบอกไหม
อุ้ย น้อยมากนะคะ 140,000
เขามีบอกไหมว่าเขาจะทุ่มอะไรให้เรายังไงบ้าง
เขาไม่บอกเราเลยค่ะเราบอกเรารอเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราอัดคลิป
รอเซอร์ไพรส์ไง
YouTube เลยซองนี้นิกกี้ณฉัตรนะคะ
เออขึ้นรูปเลยอุ้ย140,000มันน้อยไปหรือเปล่าคะสำหรับเขา
ใช่ไหมคะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าเป็นแบบโอ้ซูเปอร์สตาร์ถอยรถปีละคันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถอยรถปีละคันอืม
มีอะไรอยากบอกถึงพี่ชายคนนี้ไหมคะ
อยากบอกว่าตามมาเร็ว
เออ อุ้ย
แล้วตอนนี้เขามีบ้างไหม
ๆ <laughs> หา
ตอนนี้เขามีบ้างไหม
ตอนนี้เขาก็บอกว่าโอ้พี่ชิวๆแล้วน้องไม้ไม่รีบไม่เร่งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ของอย่างนี้มันก็แบบอย่าไปแบบโฟกัสอะไรกับมันมากเดี๋ยวมันมาก็มาเองเนอะอะไรอย่างเงี้ย
มีเขามีปรึกษาเราบ้างไหมช่วงที่เขา ดิ่งดาว
ช่วงที่เขาปรึกษาเขาจะ happy มากกว่าแต่ช่วงที่รู้สึกว่าเขา
อ่า
sad sad เหมือนเขาเป็นคนเวลา sad เขาก็ sad อยู่คนเดียวเนาะ
เก็บไว้เนาะเออเออเออ
อะไรประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเวลามีความสุขก็คือจะอยากให้เราสุขไปด้วย
จะแชร์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่มีอะไรแชร์อะไร
ไม่มีอะไรแชร์ค่ะ
เออแต่รอเป็นงานมา
ใช่รอดูงานหนูเลย
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลยฮะ
นะครับ เดี๋ยวเข้มนะครับ